ครับ สวัสดีพ่อแม่พี่น้อง เอฟ ซี ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องมหาเฮงพาม่วน วันนี้ เดินทางมาตามแนวทางเนาะพี่น้องเนาะได้ยินเพิ่นซาจนๆครับผมเนาะคือ สุงวดพี่น้องเด้องวดที่ผ่านมาก็ หาเจ็ด เนาะแล้วก็แปดห้าเนาะคุณแม่ดวงเฮง แล้วก็ไทยบ้านเพิ่นเนาะมีโชคมีหมันหลายพี่น้องเนาะเพิ่นได้ มาเปลี่ยน บูรณะหลังคาให้ปู่ให้ย่า เนาะพี่น้องเนาะย้อนมีโชคมีหมันกันเนาะสิพาพ่อแม่พี่น้องเข้าไปเบิ่ง เนาะพี่น้องเด้อ ว่า อ่าที่ไปที่มา อ่าสวัสดี เนาะเพิ่นกำลังทำ อ่า เด้อพี่น้องเด้อกำลังทำอ่าศาล บูรณะศาลให้ปู่ให้ย่า เด้อพี่น้อง เอา มีโชคมีหมัน หลายเอากำลังหาเฮ็ดใหม่บูรณะครั้งที่สามสำหรับศาลปู่ศาลย่า และจะมีพิธีขอโชคขอหมานนำกัน เนาะ อ่าบริเวณศาล ก็มีประมาณ
แตนนี่มามาเอง
เพิ่นว่า
ฮะ
ตาแตนว่าแต่ตาว่า
เออ
ว่านั่นดิ เป็นหยังนี่คนหลายหลาย
ขึ้นมองกันนะเนาะขึ้นมองวัน
โอ้
เมื่อนั้น
เพิ่นไหม
ครับ
เมื่อนั้นคนเป็นสามสิบสี่สิบ
เดี๋ยวตรงนี้
ฮะ
คันว่านาคบ่มีผิด
ลองไปใกล้ๆมึง ทดสอบก็ได้เด้อตาสิ
เออเอา
เออ
เล่นก่อน
พี่น้อง
ทดสอบได้เลยทดสอบ
ไทบ้านนั้นเพิ่นเอ่อมาทำพิธีแล้วพี่น้องเด้อมา
แต่อันนี้เนี่ย แต่สมมาเฮ็ดงานอยู่นี่
บูรณะศาลปู่ย่า
ว่าโดนแล้ว
มีโชค
เออสมมาเฮ็ดงานอยู่นี่เพิ่นบ่ทำไร
หลาย อ่า
ว่าแต่ต้อง
เมื่อนั้นมาหลายมาสั่นเมื่อทำเองสามสิบ
โอ้พี่น้องเนาะพาพ่อแม่พี่น้อง
เพราะว่าเพิ่นหูอยู่แล้ว
บัดนี้ผู้
มาเบิ่ง
ว่ามาดี
ซื้อมาถวายล่ะ
พูดถึงว่าสมัยเขาได้ใกล้ไปได้บ่
เนาะ อืม เอาพี่น้อง
บ่เปลี่ยนน้ำก็บ่ได้
โอ้พี่น้องเนาะ
อุ้ยเปลี่ยนบ่ได้แล้วเนาะ
อ่าปู่ย่าอยู่นี่ให้โชคมาตลอด
เนี่ย
เนาะแม่เนาะ
เขาเลยบอกว่ายายเจ้าคือ
ให้โชคทุกทุกงวดเนาะแม่
บัดห้าข่อยเขาใกล้ข่อยเอา
แม่อันมาตลอด
เออแม่มานี่แล้วก็ค่อยขึ้นไปหับไปจักหัน
โอ้ไปสังหารไปทำบุญ
อืม
แต่ก่อนที่ย่างผ่านมานี่ก็คือต้องแวะมานี่ก่อน
ไหว้เพิ่นแล้วค่อยไปเขาก็ว่า
นี่บ่แม่ลูก
บ่เป็นหยัง
ปู่ย่าเพิ่นอยู่หม่องผู้ใดอยู่หันเทิงๆ
ใช่ผู้นี่ลูกผู้ผู้ย่า
พี่ไปไปไปเบิ่งให้แม่ไปเบิ่งแม่
อันนี้มันคนละโซน
เอาดิ
อันนี้โซนนั่นนะ
อืม
ครับผม
อืม
นั่นโซนปูย่า
นี่บ่อัน
เนี่ยมันบินปิ้นปิ้นอยู่ว่าถึงน้ำหัวเจ้าของแล้ว
นี่บ่อันปู่ย่าที่อันเชิญเพิ่นส่งมาลงมาไว้ข้างใต้
เพื่อนลงมานี่เราก็ว่าได้ดีปานใดนะแต่เกียมัน
โอ้ เออ
นั่นปานใดแต่ว่าเฮ็ดใหม่เสื้อลงมาเฮียนเก่าเรา
ก็เลยเชิญ เชิญ เออ
เฮียนตะกี้หลังน้อยๆคือบ้านเฮียนหลังเก่าเพิ่นน่ะ
ครับ โอ้เอาสาธุเด้อปู่ย่าลูกหลานมาขอ้
อืม สา ธุเด อไปกินไปหูเด้อปู่เอ้ยเพิ่นมา
อ่าทายถ้ำ แบ่ง
อืม
อ่า
ให้เพิ่นมีโชคมีลาภนำกัน
แบ่งปันสะพานบุญ
อืม
ให้ลูกหลาน
นั่นล่ะ
ได้เข้ามาอ่า
เออ
ติดตามมือให้เคารพบูชา
ว่าแม่นปู่ย่าปู่ตานี่ล่ะคุ้มครองอยู่ในบ้านในเมืองก็ได้
ครับผม โอ้
ผู้ใดไปไสมาไส
เออ
อยู่เมืองนอกเมืองนาก็ได้
ก็ได้มาอัน
เออได้มาเว้า
คารวะเพิ่นสิไปสิมาก็ต้องมาบอกเพิ่นให้เพิ่นนำดูแลรักษา
อืม เออ จั่งซั้นเบิดไปไสก็ได้
โอ้ แม่ก็เลยมีโชคซุงวด
ว่ามันไคอยู่ก็ยังว่าปีกายนี่ก็ว่ามัน
ป๊าดโธ่
หั้งบ่ได้เท่าหลายดอกบ่พอสิรวยดอกว่ะ
ครับผม
พอได้กินได้ทานไป
ปีหนึ่งนี่คือถูกซุงวดเลย
ไป งวดว่าว่าว่าบ่ถือกับแม่นงวดหนึ่ง
มีหลุดอยู่งวดเดียว
เออ งวดเก้าหนึ่งบ่ได้นำ
อา
ตาเราก็ได้อยู่หมื่นหนึ่งลูกชายก็ได้ลูกสาวก็ได้
ครับ อื
ยายไปฆ่าอ้ายตายหรือยากวุ่นวายก็เลยบ่ได้นำ
ม อา ค่างาน อา
อืมได้ผู้คนอยู่วางเก้าหนึ่งก็ได้
แต่ว่าส่วนมากนี่สิเป็นปู่เป็นย่านี่บ่ไปกระซิบ
จักแล้วก็สิบ่แม่นบ่
ไปสิกระซิบเข้าหู
ขอปู
อืม
ขอปูก็สิแม่นปูแม่นยานี่ตัว
เนาะ มาเพราะว่า
มากูมือเด้
มาซุมื้อแวะเข้ามาซุมื้อ
เออมากราบมา
ข้างหลัง
เออนี่ปู่ย่าที่เพิ่น
ไหว้อยู่
โอ้สาธุ
นี่ปู่
อัญเชิญลงมาไว้ให้
เออเชิญออกมาไว้พี่
เฮ็ดหอโรงให้เพิ่นใหม่
โอ้ที่แม่จำเพิ่นเว้าถึง
มาบ้านเออจ้ะ
อา
เนี่ย
นี่
สาธุสาธุ
เออเนี่ยเชิญออกมาเพิ่นไว้มาไว้พี่
งาน มานี่สิ
ครับ
บาดนี้มื้ออื่นนี่สิพากันเอาเพิ่นขึ้นไป
พากันเอา
อา สิเชิญเพิ่นขึ้นไป
เออสิเชิญเพิ่นขึ้นไปจะว่าหยิบขันดอกไม้นี่หยิบขันดอกไม้นี่แล้วสิพากันเอาขึ้นไป
เสื้อ ไปไว้พูน แต่เพิ่นกับทำไมฮะแต่เฮาบ้านเกิดพุ่น
แต่อั่นรุ่นที่สี่บ่ฮึเฮาฮึข่อยฮึ
โอ้ แม่ ที่รับเป็นจ้ำ
จ้า
พาเพิ่นทำ
แม่ก็ จำตะกี้
อันพ่อมาก่อนพ่อตายก็บ่แม่แม่ตายก็ทอดมาหาลูก
โอ้ ครับ
แต่ว่าเพิ่นก็ว่า อั่นเป็นทาสรับใช้ตั้งแต่สมัยเพิ่นเป็นหัวเมืองเจ้าเมือง
อา ๆ ๆ ครับ
เพิ่นเป็นเจ้าเมืองบัดนี้
ครับ
บัดนี้เพิ่นก็เลยเป็นเจ้าเมืองแล้วบัดนี้คันเพิ่นก็เป็นทอดลงมาเป็นคนรับใช้เพิ่นใกล้ชิดเพิ่นจั่งซี้นะ
ครับครับผม
แต่ว่าอั่นก็ก็ผิดอย่างหนึ่งอยู่เดะ
หือ
ค่ะแม่
แม่น่ะ อันที่ที่คนมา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 เว้าเนาะเว้าความความลึกความแลบความอิหยังก็ช่าง
อา ๆ เออพอไหว พอไหวอยู่
ความความอิหยังก็ตาม
อืม
เพิ่นได้เว้าความใดใดก็ช่าง
อืม
แม่สิบ่เคยไปเผยแพร่ให้คนอื่นได้ยินเลย
ครับผม
ก็คือมาเว้าอยู่นี่แล้วแล้วก็คือเมียบ้านแล้วก็ก็เลิกไปบ่
จะไปสนใจนะ ความคนอย่าไปสนใจ
บ่สนหยังบ่ได้เว้าของคนอื่นคือว่า
อืม อืม อื ม
เออนางนี่มาเว้าว่าเออผัวข้อยมีเมียน้อยจั่งซั้นจั่งซี้ข้อยขอลูกขอผัว
อา ๆๆ
โอ้ว่าง่ายๆเขามาปรึกษาแม่จำ
ข้อยคืนมาแหน่เด้อจั่งซี้ เขามาปรึกษาปรึกษาแล้ว
อา
ค่ะ
ให้เรานี่เว้าเพิ่นให้
บอกเพิ่น
ค่ะแม่
ว่าเออขอให้ปู่ให้ย่าเนี่ยเอาผัวข้อยคืนมาให้แหน่เด้อเอาเมียข้อยคืนมาแหน่เด้อจั่งซี้น่ะ
ให้ เออๆอ๋อ
แต่ว่าเว้าอยู่นี่แล้วกลับคืนเมียเรือน
ก็คือ ก็คือแล้ว
บ่รู้เลย
ลืมเบิด
ลืมเบิดเออ
ลืมเบิด
ก็บ่รู้เลย
บ่ได้ไปเผยแพร่ทั้ง
บ่
โอ
บ
ทั้งตัวพร้อ่ม
บ่บ่เคยได้ยิน
้
สาธุนำแม่จำเนาะ
ก็คือเป็นเป็นอารักขาเพิ่นแต่แต่
สภาพบุญ
อืม
ชาติก่อนแล้วที่คือคนใช้นี่ต้องต้องต้องซื่อสัตย์
อืม
คือซื่อสัตย์คือพวกในวัง
ครับ
นี่แหละ
สมัย
ผม
บ่ซื้อมันก็บ่ถูกนะเลข
แต่กี้ เออ
อืม
อืม
ซื่อสัตย์อีหลีบาดนี้
อืม
อา
ซื่อสัตย์แบบว่าเพิ่นมาเว้ามาบามาบ่นอิหยังความจั่งใดก็ช่าง
อ่ะคนเว้าไว้แล้วบ่มาบ่มา
คันซุมบ่มาปลง
มา อา
ปงก็มี
คันเพิ่นมาเว้านี่ก็แม่นยายนี่เป็นคนเฮ็ดให้แทนแทนเพิ่นเดะ
อืม โอ้ ก็ต้องรับผิดชอบให้
รับผิดชอบเดะเพราะว่าเอ้า
อืมแล้วแม่อยู่นำเนาะ
เพราะว่า เออเอา
อา
คือข้อยนี่เป็นผู้เอาคอมารองไว้แม่นบ่
ครับ
คอรองไว้เออคันเขาได้สมความปรารถนาเขา เขาบ่มาก็คือยายเป็นคนเฮ็ดซื้อไก่ซื้อเหล้าซื้ออิหยังมาเฮ็ดเบิด
อืม
ให้เพิ่นคือตามที่เขาเว้าไว้
เอ้ามื้ออื่นสิบ่ได้เพิ่นสิบ่ให้โชคพร้อมบ่แม่
จังว่าหั่นล่ะ
หาหาปู่ให้ย่าให้โชคไหม
เออปู่ย่าให้มื้อแลงนี่ก็มื้ออื่นก็สิเปิดให้กันโลดล่ะมื้อ
เออ
โอ้หามื้อแลงติ
อื่น เออ
หาเพิ่นได้เรือนใหม่เนาะ
หาเพิ่นได้เออ
เออเพราะว่าเพิ่นเรียน
จังว่าอั่นขอเพิ่น
แม่จำสิเชิญเพิ่นขึ้นมื้ออื่น
อืม
เชิญขึ้นมื้ออื่นนี่ล่ะเว้ากัน
ฮะ
อ้าวว่าแล้วเนาะ
แล้วจังว่า
เอาแม่มามายืนนี่แม่
นำกันนี่ล่ะแม่
อ้าโอ้ยสิไปเข้าไสเนาะข้อยเห็นแต่หมู่เพิ่
มามามา เออ
เอามา
น
เออมาโลดแม่มามา
มาเข้า
เป็นสะพานบุญแม่
มาเอ่อเป็นสะพานบุญเป็นทางการแม่เพราะว่า
ครับผมเป็นสะพานบุญให้ครับทุกคนครับผม
เอ
อืม
อสิได้อั่นพากันเพิ่นขึ้นมื้อ
ครับ
อืม
อื่นจังว่ามาหยิบดอกไม้ดอกตอกเพิ่นผู้ใหญ่บ้านเพิ่นว่า
เออจังว่าหั่นล่ะเพิ่นไปซิมใส่หูมื้อแลง
อืมแม่นอยู่
เออแล้วหน้าที่หมู่ข้อยแล้วเด้อคือหน้าที่หมู่เจ้ามื้ออื่นจังซี้นะ
อืม ครับผม
ครับ
พวกพวกพวกอัน
แต่ว่าก็บ่ได้จ้างเพิ่นนะไทบ้านเฮ็ดผู้ใหญ่
อืม
ร่วมกันร่วมกัน
บ้านพาเฮ็ดคือ
เอามันของของ
หาเอ่อมันของ
ของรักษาในบ้านว่าซั่น
ส่วนรวม
ครับ
ไป อันควายออกลูก
โอ้ในศาลปู่ตา
เออ
ก็ได้เว้า
โอ
ค่อยออกลูกอ้ยู่บ่แม่
คนออกลูกก็ได้เว้า
ก็ได้บอกกล่าวเพิ่น
ก็ได้มาบอก
โอ
อืมผัว้เมียปะกันบ่ขึ้นมาหากันก็ได้มาเว้ามา
อา
เพิ่นมาแต่
บอก
อืม
สมัยใดแล้วเนาะแต่
มา ได้เว้านะแต่ว่าคันเกิด
เฮาวันเกิด
อืม
ขอนไม้แต่กี้นี่เห็นแต่ปลายที่เพิ่นมาเอาขึ้นเนี่ย
โอ
ปีใดปีพ่อตุบัวพันตายปี
้ อา
ปี
หกสามบ่หกสี่บ่
หก
โอ
หก หก้สาม
หกสามหกสี่
หกหกสาม
ตุบัวบ่ทันตายเดะเนาะ
อืมบาดนี้ที่แรกมา
นี่ล่ะว่างนี่
พอ
อืม
ล่ะข้อยก็จำบ่ได้
ตู้นั่นแล้วก็เป็นคนบ่ฟังความคนเนาะพอ
อืม
ค่ะแม่
ตู้บัวเนาะมาบ่เอิ้นบ่เอิ้นยายแล้วบาดนี้
บ่เอิ้น
เออ มาแบบพลการ
บาดนี้มาสิมาเอาขึ้นรถบาดนี้เอารถอันเอารถแมคโครน่ะมายกยกบ่ขึ้นนี่ขอนไม้เนี่ยเอา
โอ
โอ้สิย้กขวานบ่แม่
ยกขอนนี่ขึ้นจากดินรถเข็นน่ะ
เลยมาเว้าหั่นล่ะ
อา
เข้ม
มาแค้นขึ้นบ่ขึ้น
เคนสอง
แค้นสองโต
เคนมาสองขั้นค่อยขึ้น
ป๊าด
โอ้
อา
เข้มสมาสองคันยังบ่ขึ้นอยู่
บ่มาเว้าปนบ่คารวะเพิ่นก่อนเด้
กลน่ะเด้กลลงไปแล้วเห็นแล้วเห็นขอนแล้ว
อา
เออ
กลลงไปน้ำก็ออกบ่พระน้ำเนี่ยเนี่ยขอนเนี่ย
อื ม
ครับผม
บ้านนี้บ่ไปเอิ้นบ้านเพิ่นเลยไปเอิ้นไปไปเอิ้นแม่จำมาจ้ะ
อา
อืม
มาจังได๋สิเอามาขันว่าบ่ได้มาหยิบขันดอกไม้คารวะเขามาเบิดทุกคน
ครับ อืม
มาคารวะเอาปู่เอ้ยซั่นเอาขึ้นเด้อซั่นวิ่นใส่ต้นไม้ต้นนี้ล่ะอ่อนเนียบเนียบมาหนีมันซั่นมันสิหักทับหัวเฮาตายดิซั่นยายว่า
โอ้
เออ
พากันออกไปอยู่พุ่น
โอ
เจ้าหมู่เจ้าเช่าก่อนข่อยว่า
้ อา
นี่เด้
เช่า
โอ้
ข่อยสิเว้าให้ฟังหมู่เจ้าสิมาเอาขึ้นจั่งใดข่อยบ่ผ่านข่อยมัน
เป็นโซนโซนนั่น โซนแม่นาค
ครับผม
คือขึ้นบ่ได้อะนะ
ครับ
อยู่ในนี้ต้องผ่านข่อย
แม่
อื
บ้าน
ม
แม่บูชาโซนนั่น
นี้ก็เลยว่า
อา
พวกนี้
บ้านนี้ก็เลยอั่น
กับบูชาทั้งนี้บูชา
ครับ
ก็ได้เอา
น้ำกัน
อา
เอาขันดอกไม้มาคารวะเพิ่นแล้วเชิญเพิ่นไปปู่ไปอยู่พุ่นซะก่อน
แต่ แม่เคยสัมผัส
อืม
ให้เขาเอาค้อนนี่ขึ้นซะก่อน
อา
เอาขึ้นโอ้ยเอาขึ้นได้รถเข็นไปจ้างเอาเมืองอุดร
อา
ยกเสาไฟฟ้าใหญ่
ยาย ยายถือศีล
มาเอาขึ้นค่อยขึ้นได้
เพิ่นได้หา
โอ
จ้างมาสี่พัน
้
เอาแม่แม่ไป
แต่อีหยังขุดหยังเกิดขึ้นมา
ยืนหันก็ได้แม่ เออไปยืนหันแม่แม่เอาไปยืนน้ำกัน
อา
มันได้
เออ
ได้ใหญ่เนาะ
อืม
ยืนน้ำกัน
อืม
มีแต่อีหยังขุดเกิดขึ้นมาอยู่อัน
เออ อืม
อืม
ในเฮียนในซ่านให้ยาย
อันนี้ของยายนี่ผู้หนึง
นั่นน่ะโซนนั่น
โอ้
โซนนั่น
คนละโซนดิ
โอ้ คนละโซน
นี่
ยาข่อยนี่โอ้ยขนลุก
อืม
อืม
ยายนี่แล้ว
ยาข่อยนี่สิบ่มีเหล้ามีไก่
โอ้แต่ทางฟังของอ่ะแม่แม่
เป็นภูมิไผภูมิ
เออ
จำเฮา
มันตัวนี่
ผู้ไผผู้มั่นอืม
เออ
อันอันนี้คือเป็นภูมิทั้งปูตา
เออ อันนี้ผู้เฝ้า
เออ
ผู้เพิ่นเลี้ยงมาแต่ใด
บ้านรักษาบ้านอันเนี้ย
ปูบ้านปู
อ่า
เออผู้บ้านผู้เมืองเฮานี่
ภูมิเฮา
อันผู้นั้นมันสิมาอัน
อืม
กูนี่
ผู้นั้นสิมาอยู่
สัมผัสกับข่อย
หน้าเป็น
สัมผัสจังหนึ่งเพิ่นเพิ่นเป็น
เป็นนาค
โอ้
พญานาคผู้นั้น
สั้นข่อยจะได้เอามาเขาสั่งมาแล้วข่อยหอบข่อยหอบมาจากบ้านข่อยเลยเนี่ย
โอ้บางทีมีแต่นั่นบ่แม่
โอ
แม่นี่บ่
เขา
้
มา
สั่งมาแล้ว เออ
อืม
เพิ่นอยากได้ร่างเพิ่นมาอยู่
อันพระมาอยู่นี่ข้อยสิบอกว่าเจ้าอย่ามาขึ้นนั่งขอเลขเพิ่นเด้อ
มา ข่อยหอบออกมาจากเงี้ยนข่อยข่อยท่านเบิด
อ่า
บาดนี้บอกว่าอย่ามาขึ้นขอเลขเพิ่
ของที่ข่อยถือข่อยถือ
อืม
นเพิ่นให้เพิ่นสิอยากให้เพิ่นสิให้ดอกคือให้ปู่เยี่ยมเนี่ย
ขอนน่ะข่อยถือนับถือมาข่อยก็มากราบมาไหว้มาไหว้เพิ่นก็ถือ
อ่า
เราสิให้ปู่เยี่ยม
ข่อยถือศีลห้า
เพิ่นสิเข้าฝัน
ปู่
เดี๋ยว
ให้
อืมอืมบัดนี้ผู้สิมานั่งขอเลขมาขออยากได้เลขเพิ่นบ่
นี้ยามมื้อคืนข่อยสิได้ใส่ชุดขาวให้ ทุก
อืม
มาขอนี่สิมีอันเป็นไปโลด
คืน
โอ
กิน้เหล้ากินยาไปเอาไปผูกคอตายนะ
ไอ้ ของของที่
โอ
ผู้หนึ่ง
ที่แม่นับ้ถือเพิ่นมา
ให้บรรทัดเนี่ยมากินมาขอเลขก็นี่บอกว่าเจ้าจะมาขอเลขด้วยจาน
อ่า
ตัวตุพามาสองลายอะไรยังอยู่บ่ได้
สอน อืม
ห้าม
คอยบอกว่าจานสอนเจ้าจะมานั่งขอเลขก็นี่เด้อเจ้าอยากได้เจ้าไปนอนอยู่เถียงเฮียนเจ้าเพิ่
อ่า
ให้ไปนอนอยู่พุ่น
นสิจะให้เจ้าดอกเออเจ้าไปนอนอยู่เฮียนเจ้าเพิ่นสิให้เจ้าดอก
โอ้ ห้ามมานั่งขออยู่ในบริเวณนี้
เออหามานั่งขอเลข เออในนี่บาดนี้บ่ทันพ่อโดนนะ
เป็นไงล่ะแม่
อ่า
โอ้ยกะชิกออกไปว่าหันพ่อโดนผูกคอตาย
โอ้
อันมันเป็นคือนิทานยายนี่แล้วสิรู้ส่วนนี้ก็เป็นคือนิทาน
คอยว่า คอยบอกว่า
ของข่อยก็เป็นคือเป็นเรื่องหนึงเป็นคือนิทานโลด
บอกพ่อบอกแม่เพิ่น เจ้า เจ้าคันเจ้าอยากให้ลูกเจ้าเศร้าเป็นบ้านี่เจ้าไปขอเลยขอนำข่อยข่อยสิพาไป
มันสิ เพิ่นสิให้เฮาเฮ็ดอีหยังรู้หยังนี่ มันมันสิเป็น
ครับ
เจ้าสิเศร้าลูกชายเจ้าสิเศร้าเป็นบ้า
รู้ในจิตเฮาเป็นคือนิทานเป็นเรื่องโลด
เอาไปมาผูกคอตาย
ข่อยเคยสัมผัสได้ของดำของดี
อีกพระผู้หนึ่งมา
ว่านล่ะ
อยู่ใน
อ่า
นี่เฮ็ดพญานาคบ่แล้ว
นี่บ่น้อยเนี่ย
ครับ
อ่า
ข่อยว่าเจ้าอย่ามานั่งขอเลขอยู่นี่เด้อมอมเป่าเจ้าหนี้ไปนอนอยู่
ครับ
อ่า
เฮียนเจ้าพุ่นเพิ่นอยากให้เจ้าเจ้า
เพิ่นสิ
ผู้ที่สองก็ไม่เฮ็ด
สิให้ดอก
อ๋อ
พญานาคบ่แล้วก็เป็นบ้าเป็นหัวไปแล้วกินเหล้า
บ่ทันโดนกินเหล้าเมาแซ่ไปแซ่มาเจ้าอยากเศร้าบ่คันเจ้าเศร้าเจ้าบ่อยากกินเหล้าเจ้าอย่ามานั่งอยู่นี่เจ้าลงไป
อืม
เกิดขึ้นมาอยู่เฮียนให้
เจ้าเอาดอกไม้ธูปเทียนมาข่อยสิพาขอคารวะเจ้า
อันนี้ก็เกิดอยู่เฮียน
ครับผม
เจ้าสิเศร้าเลยจ้ะเอาไปเอามาจักไป
อืม
อันใดเพิ่นสิไป
ไสบัดนี้
อืม
สิฮอดไปเมาเหล้าเมายาในอัน
หาลูกเพิ่นสิไปเฮ็ดให้ลูกเห็นอยากให้ลูก
เสียคนไปเลย
เออเสียคนไปอัน
ฮะ
เนี่ยเนี่ยแม่อยู่
อืม
อันนี้ก็มีตั้งแต่อันนั้น
ทางออก
ครับผม
ในอันย่านย่านน่ะมีตั้งแต่ขวด
อืมอืม
แต่ว่าคันเพิ่นสิบวกเพิ่นก็สิไปบวกคือจังนี่เนาะกระซิบ
เหล้า เพิ่นเออ
เออ
ใส่หูแม่งามนี่เนาะ
เพิ่นสิบอกเพิ่นสิไปชิมใส่หูเพิ่นสิไปบอกอ่ะ
นี่คือ
แม่บ่รู้จัก
อืม
ถืออยู่หมด
ดอกอันอันฝ่ายกับแม่จ้ำ
ปีตลอดปี
ได้นี่ได้เบิดปีเนี่ย
ได้เบิดปี
เอออะไรเบิดปี
อะคอยเป็นอารักขาบัดนี้เราบอกเลขสาม
<laughs>
แต่ว่า
ตัวคอยบ่ซื้อเรามากอกซับหัวคอย
เออ เออ เออ
เออ
เป็นจั่งใดติ
คอยก็บ่เครียดเออ
มันปึกไหล
โอ้บ่เครียด
มาปึกเออบ่เครียดดิ
เออ บ่เครียดแล้ว
บ่มีเครียดให้กัน
บ่เครียดบ่
เออบ้านเดียวกัน
มากินเรานี่นะมันวันพุธเนาะผู้
ค่ะ
อาเลี้ยงปู่
สิเลี้ยงเราก็สิลงมาเออผู้นี้เป็นอารักขาเป็นผู้ซอย
ข่อยกินอยู่เด้อน้ำ
จ้ะ
มากินแต่ว่าข่อยนี่ปฏิญาณตนว่าบ่กินเหล้า
น้ำเพิ่นปู่ย่าปู่ตากินแล้วเขาก็มากิน
ครับ
ครับ
ปฏิญาณตนว่าบ่กินเหล้าบ่กินเลย
อยู่ดีไม่แห้ง ไปสอบประวัติเขาเด้ออ่ะบ่เป็น
บ้าน
เออ
มีบ่
ข่อยสิปฏิญาณตนว่าบ่กินเหล้า
บ่มีแล้วบ่ได้เข้าโรงพยาบาลจักเที่ย
แต่ว่า
อา
ตายายนี่บ่ได้เข้าโรงพยาบาลจักเที่ย
เรานี่ ข่อยให้เราสิเป็นผู้กินแทนข่อย
อาๆๆ
เออเอาเจ้าเป็นผู้กิน
อะไรลูก
เจ้าต้องรับ
อา
เอาก็กิน
ทอดจากข่อยเจ้ากินให้เพิ่
กิน
อา
น
พ่อนั่นล่ะหวานน้ำเพิ่น
กินพ่อน้ำกันน้ำหมูบัดนี้กินแล้วแล้วก็เว้ากันม่วน
อา สังสรรค์สังสรรค์กัน
ครับผม
สังสรรค์กันม่วน
นี่เด้ของแม่น่ะ
อืม
มันเป็นต้นทั้งนี้ของ
อื
ครับผมครับ
แม่น่ะ
ม
แม่นี่ละ
อยู่ดีไม่แห้งอยู่
แต่
เว้า
ไทย
ว่า
กันม่วนอยู่
งวดนี้นี่
บ่ได้ผิดเลย
ส่งท้ายปีนี่
บ่ได้ผิดแต่ข้านกันดอก
แม่มีในใจคือตัวใดแท้
ยังว่าสามห้า
เออ
สี่หกหกแปด
เออ
เน้นเลยเน้นเน้นเน้น
เน้นเลย
เออเน้นเน้น
แต่ว่าเนี่ยนี่มันอยากลุยออกมาทางขางนี่
เออ เออเอาก็คือแม่เพิ่นเพิ่นคิดว่ามักตัวนี้
หกแปดนี่แต่ว่า
เอาถือก็ถือกระซ้ำมันมันคันได้เน้นเหรอ
อ่า
อา
แต่ว่าปู่บ่ทันได้แม่ก็สิบอก
เออวันสิบวันละสิบละนั่นเหรอ
คันคันได้เอานี่นี่เล่านี่
เออ ฮะ
สิเน้นอีก
เห็นเลขแล้วนี่เนี่ย
โอ้
คันได้เอานี่
สิตาใสเลย
ลาเมื่อใด
เออเนี่ยอัน
ป้าโต
เลี้ยงปูล่ะ
เลี้ยงปูนี่สิว่า
ตาแกล้งเลย
เพราะว่าย่ำนั่นน่ะย่ำมวนก็
อันนี้ เขาเอิ้นแก้
โอ
ยาวเลยเด้อข่อย้
หยังก่อน
พี่น้องเอ้ย
เขาเอิ้นแก้ปราบเซียน
เป็นยาว
เออเออเออเอา
เนี่ยแก้ปราบเซียนเหมือนกัน
โอ้แก้วนี่แก้วปราบเซียนบ่แม่
เออ
แก้ปราบเซียน
ครับผมเอา
โอ้
ยามมันนั่น
เออ
มวนมากกว่ากันยาวอย่างเดียวเลยที่
น้ำ
โอ
อยู่นี่
้
ย่ามบุญ
ครับ
น้ำเด้อ
ย่ามหยังจังซี่ผู้เจ้าผู้ข่อยกามา
ครับ
ย่ามบุญย่ามหยังมาก็มีต้นเงินต้นหยัง
เนี่ยตุนเงินมาแม่
อืม
มาก็มาฟ้อนจังว่าเมื่อเมื่อฉลองขึ้นเฮียนนี่ข่อยบ่ฟ้อนข่อยก็สิได้ฟ้อนวันที่สามนี่
อ่ะ
วันที่สาม
เออเอา
อีเมียจำบัดนี้
เนี่ยบุญใหญ่น้ำกันละ
พอไว้มาบ่ล่ะ
มาตัวเนาะ
มาตัว
วันที่สาม
แต่ว่าเลขออกแล้ว
เออ
แต่ว่ามันหลังหลังหลังเลข
พลาดได้บ่ช็อตเด็ดเนาะ
อ๋อ
เนาะต้องรอช็อตเด็ด
หลังเลขออก
เอาก็ขอต้องวันเลยแล้ว
ครับผม
ก็เรือก็สิได้แฮง
อืม
โอ้เป็นตะม่วน
อืมปีใหม่อยู่แล้วเนาะแม่
ว่าได้ว่าแล้วเพราะว่ามันค่าศีลซื่อๆอย่าง
อ่า
มันท่า
วันพุธ
อืม
วันพระ
เป็นค่าวันพระ
อืม เขาก็ของวดต่อไป
เออ
แต่ว่างวดสิมานี่บ่
อืม
งวดสีมาเอาแล้วนะย่านเต็มแล้วดิเดี๋ยวนี้ข่อยว่าคันออกจิ้มเต็มแล้วนี่เลข
เนี่ยมื้ออื่นนี่ อันอันนี้อันนี้เต็มแม่
ให้เป็นสะพานบุญไหมแบ่ง
เนี่ย
ตัวนี้ตัวนี้ยังจะมา
ปันกัน
เนี่ย
เต็ม
อันซุ่มสามหากับหกแปดกับสี่หกเนี่ย
สี่
โอ้
เนี่ยคันออกคลิปนี้ย่ายคันว่าเลขย่ายย่ามนี่เต็มแล้วนี่
โอ้น้องจะต่อเลขไผ
จ้า
เอา
โอ
อีเมีย้ยาม
เขาถามไปซื้อนะ
เออ เออ
โอ้อีเมียงามคือยามก็
แม่ย่าม
แม่ย่าม
ยอยักษ์ยอยักษ์
ย่าม
ยามดี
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 ยาม
อืมแม่ยาม
เออ
เลขผู้ใด
เออ
คันแยกย่ายย่ามนี่เขาว่าโอ้ยว่าจะขายกันนะ
โอ้คือเจ้ามือเนี่ยทรายเลย
อ่านแล้วมาขายให้
อืม
เลขผู้ใดเขาถามแล้วดอกเขาไปซื้อ
อ่า
ครับผม
เลขได้
คันว่าเลขย่ายย่ามหนูก็ย่านเต็มแล้วเนี่ยอ
ตั้งเทียมันเข้ากัน
เออ
อกคลิปนี่เต็มแล้วได้นี่
ก็บ่รู้จักกันกับปูเงียมเรื่องเทียเอาไผเอามัน
เออเออครับผม
ซื้อบ่ได้บ่
มัน
ครับ
ตั้งเทียมันถือกัน
เออบ่ไปหยังแม่บ่ไปหยัง
บ่ บ่คันออกคลิปนี่เขาว่าเต็มแล้วนี่
อืม
เออกับบ่แน่
อีหลีอีหลี
คันปู่สิให้ง่ายให้ก็ได้คือเก่าแม่
ได้คือเขา
เออแม่นเฮาผู้ใดซื้อก่อนก็ได้ก่อนจ้ะ
เห็นบ่
เออนั่นแหล้ว
เอออีแม่ว่า
ผู้ใดซื้อรุ่น
บุญบ่มีก็บ่ได้เห็นบ่ตะนะอืมได้แต่ผู้มีบุญ
เออ เอาพี่น้อง
กับเพื่อแบ่งปันให้เทเพิ่นกำลังลำบากอยู่เพิ่น
สามคู่
อืม
บ่
ได้ยินอีเมียยามเว้าถูกซ้ำ
บ่อยากเว้าหลายเนาะ
เออ
เออ
สามคู่เน้นเน้น
เออ
สามคู่แน่นๆ
เนาะ
อืม
เออ
ไปแฟวอยู่บ้าง
เออ
เขียนไว้แล้ววะกูเสียสามสิบตัวเฮ้ยยี่สิบตัวไปเขียน
เออ
โอ้
เสียเขียนใส่สมุดไว้เดี๋ยวเด้
คือเน้นเน้นเลยหกสี่
เออ อืม
สี่หก
โอ้สี่หก
สี่หกสามแปดกับหกแปด
สามห้า
โอ้สามมาเนี่ย
ฮะ ตัว
มันลวงอย่างสิแล้ว
เออ
เอาตัวได้แท้ก็ไม่
สามห้าสี่หกหกแปด
อ้
ค่ะสา
กลับบ่แม่
าว
ธุสาธุ
กลับบ่
บ่
ค่อยกลับว่าอยู่หังบ่กลับหลาย
โอ
โอ้
กลับไปอยู่แต่บ่กลับหลาย
วัง้นึงอ่ะ วังนึงเอาห้าตัวมากลับไว้ย่างละสาม
เออ
เออ
เอาพี่น้อง
เออ
ไปซื้อเลขเขาย่อมนะร้านเขา
โศกโศกมันหมามได้พี่น้องเด้อ
ร้านเพ่นสิริ
ศูนย์สองแห่งคืนเธอเลิกก้อนมูเนาะ
ครับผม อ่ะ
กลับบ่บ่
เออ
เพ่นสิริเขียนว่า